Good morning class. สวัสดีนักเรียนชั้นป.2 ทุกคนนะคะ เข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษกับครูปิ๋ม วันนี้ครูปิ๋มจะมาพาพวกเราทำใบงานกันนะคะ ซึ่งใบงานในวันนี้จำเป็นที่จะต้องเรียนรู้คำศัพท์นิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ว่าคำศัพท์และก็ประโยคที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ ประโยคที่เราจะได้เรียนรู้ในวันนี้จะคล้ายๆกับ เรื่อง ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับการถามหาหรือว่าการบอกสถานที่ของบุคคลในบ้านว่าเขาอยู่ตรงไหนในบ้านเนาะ ซึ่งวันนี้จะเป็นการถามเพื่อที่จะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ อ่านประโยคตามครูปิ่มนะคะ Is Mom in the kitchen? Is Mom in the kitchen? ประโยคนี้นะคะ แปลว่า แม่อยู่ในห้องครัวใช่หรือไม่ แสดงว่าในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ประโยคเกี่ยวกับการถามว่าบุคคลบุคคลนี้อยู่ในห้องจุดๆหรือไม่ ซึ่งหลักการถามนะคะ จะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า is ตามด้วยชื่อของสมาชิกภายในบ้าน ซึ่งตัวอย่างประโยคที่ครูปิ๋มให้มาก็คือ mom หรือว่าแม่เนาะ In the kitchen อยู่ในห้องครัวใช่หรือไม่ คำว่า kitchen แปลว่าห้องครัวนะคะ แม่อยู่ในห้องครัวใช่หรือไม่ คำที่ครูปิ๋มขีดเส้นใต้นะ มันจะเปลี่ยนไปในแต่ละข้อมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ ตาม คำถามว่าเขาอยากรู้ว่าใครอยู่ที่ไหนเนาะ อันนี้เป็นโครงสร้างของประโยคคำถามนะคะ ส่วนโครงสร้างของประโยคคำตอบง่ายมากๆเลย มันจะมีแค่ yes กับ no นะคะ เรามาดูอันแรก อันแรกอ่านว่า Yes she is. Yes she is. ประโยคนี้แปลว่า ใช่ แม่อยู่ในห้องครัว ถ้าแม่อยู่ในห้องครัวจริง เราก็สามารถเขียนแล้วก็พูดประโยคว่า Yes she is ได้เลยนะคะ แต่ถ้าแม่ไม่ได้อยู่ในห้องครัว เราก็ค่อยเขียนประโยคที่สองก็คือ No she isn't. No she isn't แปลว่าไม่ใช่แม่ไม่ได้อยู่ในห้องครัว ในประโยคคำตอบนะคะ ให้เราสังเกตคำนี้คำที่ครูปิ๋มขีดเส้นใต้นะ มันเป็นคำว่า she ทำไมตรงนี้ต้องเป็นคำว่า she เพราะว่าในประโยคคำถามเขาถามหามัมหรือว่าแม่ ซึ่งแม่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็เลยต้องใช้คำว่า she แต่ถ้าประโยคคำถามไหนถามหาผู้ชาย ถามหาพ่อ ถามหาปู่อย่างเงี้ย เราก็ต้องเปลี่ยนคำว่า she เป็น he นะคะ ส่วนคำว่า is กับ isn't เราก็ใส่เหมือนเดิม เรามาดูตัวอย่างที่2กันค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ อ่านตามครูปิ๋มนะลูก Is Dad in the bedroom? Is Dad in the bedroom? สังเกตคำที่ขีดเส้นใต้ค่ะ อันแรกจะเป็นคำว่า dad dad แปลว่าพ่อใช่ไหมคะ ส่วนคำสุดท้ายของประโยคคำถามคำนี้คือคำว่า bedroom แปลว่าห้องนอน แสดงว่าประโยคคำถามนี้มันต้องถามว่า พ่ออยู่ในห้องนอนใช่หรือไม่ พ่ออยู่ในห้องนอนใช่หรือไม่ ถ้าพ่ออยู่ในห้องนอนจริงๆ เราก็พูดว่า yes he is แต่ถ้าพ่อไม่ได้อยู่ในห้องนอน เราก็ค่อยตอบว่า no he isn't No he isn't สังเกตนะคะครูปิ๋มขีดเส้นใต้คำว่า he เพราะเราถามหาคุณพ่อ คุณพ่อเป็นผู้ชาย ประโยคคำตอบก็เลยต้องใช้ he นะคะโอเค อันนี้เป็นประโยคง่ายๆ หวังว่าพวกเราจะเข้าใจได้เนาะ เดี๋ยววันนี้พิเศษหน่อย ครูปิ๋มจะมาพาพวกเราทำใบงานนะคะทำใบงานไปพร้อมๆกับคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าครูปิ๋มจะพาเขียนพาทำแล้วก็พาเฉลยไปด้วยนะคะ แต่ก่อนที่พวกเราจะทำใบงาน มันมีจุดที่ผิดอยู่ครูปิ๋มพิมพ์ผิดลงไปนะคะ ให้พวกเราใช้ดินสอขีดเส้นเหมือนครูปิ๋มขีดเส้นทับตัวหนังขีดเส้นทับคำในข้อ 2 กับข้อ 4 นะคะ ขีดออกแล้วก็เขียนคำใหม่ให้ครูปิ๋มด้วยคำว่า bedroom ให้เราขีดคำว่า dining room ออกแล้วก็เขียน bedroom ลงไปในข้อ 2 ส่วนข้อ 4 ให้พวกเราขีด dining room ออกเหมือนกัน แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่า living room นะคะ มันถึงจะสามารถทำงานนี้ได้ครบทุกข้อนะคะ ถ้าพวกเรากลัวเขียนไม่ทันนะ ให้พวกเรากด pause หรือว่ากดหยุดคลิปวิดีโอนี้ไว้ชั่วคราว แล้วก็สามารถเขียนคำที่ครูปิ๋มบอกด้านบนสีแดงๆอ่ะไปก่อน พอเขียนเสร็จแล้วหนูค่อยดูวิดีโอต่อนะคะ เดี๋ยวครูปิ๋มจะมาพาพวกเราทำไปก่อนเลย ในใบงานนี้เขาให้พวกเราดูรูปภาพด้านบน แล้วมาดูด้านล่าง ด้านล่างฝั่งทางซ้ายมือข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 จะเป็นประโยคคำถามตามโครงสร้างที่เราเรียนไปเมื่อกี้ ส่วนคอลัมน์ฝั่งทางขวามือจะเป็นประโยคคำตอบ yes กับ no เนาะ เขาให้พวกเราโยงเส้นหาว่า ถ้าสมมติว่าข้อ 1 มันถามแบบนี้คำตอบควรจะเป็นข้อไหน อย่าลืมนะคะ 1 ดูเพศของบุคคล 2 ดูว่าเขาอยู่ที่ห้องนั้นจริงๆหรือไม่เนาะ เรามาเริ่มข้อที่ 1 กันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า Is mom in the kitchen? Is mom in the kitchen? ใครที่อ่านได้อ่านไปพร้อมๆกับครูปิ่มเลยนะคะ ประโยคนี้แปลว่า mom แปลว่าแม่ใช่ไหมคะ kitchen แปลว่าห้องครัว เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะแปลว่าแม่อยู่ในห้องครัวใช่หรือไม่ เราก็มาดูภาพแรกคุณแม่ คุณแม่อยู่ในห้องครัวไหมคะ คุณแม่ไม่ได้อยู่ในห้องครัวเนาะ คุณแม่อยู่ใน dining room หรือว่าห้องรับประทานอาหาร เพราะฉะนั้นคำตอบก็ต้องเป็น no she isn't นะคะ แล้วก็โยงไปหาคำว่า no she isn't ได้เลยก็คือข้อ A นั่นเอง no she isn't เพราะว่าแม่เป็นผู้หญิงเราก็เลยเลือกคำที่มี she อยู่ในประโยคนะคะ ต่อไปค่ะมาดู number two ข้อที่ 2 Is Aunt Susan in the bedroom? Is Aunt Susan in the bedroom? ประโยคนี้แปลว่า Aunt ก็คือคุณน้านะ หรือว่าคุณป้าที่ชื่อว่าซูซานเนี่ย อยู่ใน bedroom หรือว่าห้องนอนจริงหรือไม่ ใช่หรือไม่ เราก็มาดูรูปภาพ Aunt Susan นะคะ เขาอยู่ในห้องนอนจริงๆ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ก็ต้องตอบว่า yes she is นะคะ เพราะว่า Aunt Susan เป็นผู้หญิงเราก็ต้องใช้ she เนาะ yes she is แล้วก็โยงไปหาข้อ B ได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 ขีดเส้นตรงไปหาเลยข้อ 1 ข้อ 2 ต่อไป number three ข้อที่ 3 Is grandpa in the bathroom? Is grandpa in the bathroom? Grandpa แปลว่าคุณตาหรือว่าคุณปู่ bathroom แปลว่าห้องน้ำ เพราะฉะนั้นประโยคนี้มันจะถามว่า คุณตาอยู่ในห้องน้ำจริงหรือไม่รูปภาพจริงๆด้วยนะคะ คุณตาอยู่ในห้องน้ำจริงด้วย แต่ประโยคนี้คุณตาเป็นผู้ชาย เพราะฉะนั้นในประโยคคำตอบจะต้องมีคำว่า he นะคะ เราก็มาตามหาว่าตรงไหนที่เป็นคำตอบว่า yes he is ตรงกันอีกแล้ว ข้อ 3 ขีดเส้นไปหาข้อ C ได้เลยนะคะทำไปพร้อมๆกับครูปิ่มในคลิปได้เลยนะคะ ต่อไป number 4 ข้อที่ 4 Is grandma in the living room?
Is grandma in the living room? ประโยคนี้ถามว่าคุณยายอยู่ในห้อง living room ก็คือห้องนั่งเล่นจริงหรือไม่ แล้วก็มาดูรูปภาพ คุณยายอยู่ในห้องนั่งเล่นจริงๆ เพราะฉะนั้นจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า yes ส่วน grandma เป็นผู้หญิงก็ต้องเป็น she is นะคะ ก็โยงไปหา yes she is ได้เลย โยงไปหาข้อ E นะคะ ข้อ E ข้อ 4 โยงไปหาข้อ E นะคะ And the last one อันสุดท้าย มันก็เหลือแค่ตัวเลือกเดียวใช่ไหมคะ ประโยคนี้ถามว่า Is my sister in the living room? Is my sister in the living room? พี่สาวหรือว่าน้องสาวของฉันเนี่ยอยู่ใน living room ห้องนั่งเล่นจริงหรือไม่ ดูรูปภาพค่ะ Sister อยู่ใน kitchen นะคะ อยู่ในห้องครัวไม่ได้อยู่ที่ living room เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้องเป็น no เนาะ ก็จะเป็น no she isn't โอเค ครบแล้ว 5 ข้อนะคะ ถ้าใครดูวิดีโอคลิปนี้แล้วไม่ต้องไปคิดให้ยุ่งยากครูปิมพาทำแล้วก็พาเฉลยในนี้แล้วนะคะ พอดูวิดีโอคลิปนี้จบแล้ว พวกเราอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล เสร็จแล้วถ่ายรูปลงในอัลบั้มส่งงานครูปิ๋มของป.2 นะคะครูปิ๋มรอตรวจอยู่นะคะ บ๊ายบาย